สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JeedJaa Channel นะคะ วันนี้นะคะจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำขนมง่ายๆนะคะ ที่ไม่อบอีกแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ Oreo Strawberry Cheese Pie นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะขออนุญาตว่าไม่เปิดชิมนะคะ เพราะว่าจะเอาไปเป็นของฝากนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่ง่ายมากเลยนะคะ สามารถเอาไปทำฝากทำให้เพื่อนชิมทำทำแจกได้เลยนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ เหมือนคล้ายๆกับบลูเบอรี่ชีสพายเลยนะคะ นี่สวยด้วยสีแดง นี่นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวส้มจะทำการบดโอริโอก่อนนะคะ แต่ว่าส้มจะใช้โอริโอทั้งครีมเลยนะคะ ไม่ต้องแยกนะคะ พอเราบดตัวโอริโอได้แล้วนะคะ เราก็จะมาผสมกับเกลือนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าโอริโอมันหวานเนาะ แล้วก็มันไม่เหมือนกับแครกเกอร์นะคะ ก็เลยใส่เกลือเข้าไปให้มีความเค็มเนาะ แล้วก็ผสมกับเนยละลายเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ให้เป็นลักษณะทรายเปียกๆพอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำลงไปกรุบนฐานพิมพ์ค่ะ วันนี้นะคะใช้พิมพ์ฟอยล์ถ้วยใหญ่เลยค่ะ แล้วเราก็จะตักตัวโอริโอของเราลงไปเลยค่ะ แล้วก็กรุให้แน่นนะคะ คือส้มบดทั้งตัวครีมมันด้วยนะคะ มันก็จะมีลักษณะหนึบๆเลยเนาะ ถาดมันก็จะแน่นเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นขั้นตอนของการตีครีมชีสนะคะ ซึ่งส่วนผสมของครีมชีสเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกันนะคะ นั่นก็คือใส่ลงไปเลยนะคะ วิปครีมค่ะ นมข้นหวาน แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ง่ายมากๆนะคะ ก็เลยก็คือการตีทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ส่วนรสชาตินั้นนะคะ เพิ่มรสได้ตามชอบเลยนะคะ แต่ว่าขอเน้นเปรี้ยวนะคะ เพราะว่าสตรอเบอรี่ที่เราใช้ท็อปปิ้งอ่ะ มันมีความหวานนะคะ เราก็เลยจะต้องเน้นเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ปรุงรสได้ตามชอบเลยค่ะ ตีเลยค่ะ พอตีจนเข้ากันเป็นเนื้อเนียนแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปราดบนหน้าตัวฐาน ครัชแครกเกอร์กันค่ะ พอเราได้ตัวครีมชีสแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาฐาน ครัชนะคะ ฐานโอริโอนะคะ ที่เราแช่ ตู้เย็นไว้เนี่ยออกมา แล้วเราก็จะมาทำการตักครีมชีสใส่เลยค่ะ พอตักใส่เสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปเข้าตู้เย็นอีกรอบนึงนะคะ แล้วค่อยมาราดสตรอเบอรี่กันค่ะ ตอนนี้ครีมชีสก็เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการเท ราดสตรอเบอรี่ลงไปเลยค่ะ